รักใครใหม่รู้รู้รู้สึกไม่ดีจริงๆป่ะ ไม่เหรอ อาจจะ แต่ไม่อยากก็ก็ก็อาจจะดีกว่า
แต่ไม่อยากมันสวยกว่า
อ่ะไม่อยากสวยกว่าใช่
คือคำว่าขี้เกียจเนี่ยมันมันให้ความหมายแบบ
conceptual มาก
conceptual แล้วก็มันมองได้สองด้าน มันมองบวกก็ได้มันมองลบก็ได้
ใช่
และมันสุ่มเสี่ยงที่จะมองลบด้วย
อืม
ก็เลยเอาเป็นว่าอ่ะพอมานั่งเขียนเนื้อด้วยกัน แล้วก็ เออ เพลงนี้เหมือนเป็น
เพลงป๊อป
เราคุยคอนเซ็ปต์กันนะเป็นเพลงป๊อปแล้วณนนท์ณนนท์พูดมาเลยว่าเพลงนี้พี่อ่าผมขอป๊อปป๊อป
ใช่เป็นเพลงเดียวในบั้มที่น่าจะฟัง ง่ายง่ายง่ายที่สุดแล้วใช่ใช่ไหมฮะ ก็ง่ายสุดจริงๆแหละ
ง่ายสุดจริงๆแล้วร้องแล้วร้องดู ร้องร้องดูเหมือนร้องง่ายแต่ตอนอัดเสียงก็เหมือนกับว่าอันอันอันนี้อันนี้อยากเล่าให้ฟังว่า
โอ้ออกตาย
NANON คือผมเจอ NANON ตอนเพลง Wonder เนาะ เราเจอ NANON ตั้งแต่ตอนที่
สามปีก่อน
สามปีก่อน คุณลองคิดเล่นๆว่าเวลาระยะเวลาสามปีผมบอกกับ NANON ในวันที่อัดเสียงเพลง Wonder อะในห้องอัดอะ ว่าตอนนี้ NANON ไม่ได้เป็นคนที่ ร้องเพลงแข็งแรงที่สุด ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ย้ำว่าไม่ได้ร้องเพลงแย่ แต่ยังมีสเปซในการพัฒนามากขึ้น สามปีถัดมาผมได้ยินพี่ๆที่ผมได้มีโอกาสไปทำงานด้วยรู้จักและพูดถึงเขาว่า เขาไม่ใช่นักแสดงร้องเพลงแล้วเขาไม่ใช่ไอดอลร้องเพลงแล้วเขาร้องเพลงเป็นนักร้องแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ และไม่อยากรักเป็นเพลงที่พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรวะ ไม่อยากรักเป็นเพลงที่พิสูจน์ว่า NANON ได้เรียนรู้ในเรื่องของ dynamic มากขึ้นก็คือเขาเข้าใจการร้องเพลงเบาลง แต่เขาอึดอัดนะเขาบอกเขาอึดอัดเขาบอกว่าพี่ผมล็อกผมล็อกผมอยากจะแบบตะโกนผมอยากจะแบบอยากจะปล่อยพลังแล้วอะแต่
ใช่ใช่ใช่
เธอขยันบอกฉันให้ไป
ใช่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 
ใช่ผมบอกให้เขาร้องแค่นี้ใช่
ใช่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 
ครับแล้วพอพอพอถึงฮุกสุดท้ายเขาระเบิดพลังเขาแบบเขาสบายใจเขาบอกผมได้ปลดปล่อยแล้ว
ใช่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 
ใช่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 ถ้าอยากรู้ความรู้สึก NANON มากกว่าตอนที่แบบเพลงนี้มันแบบ final เสร็จจริงๆ
โห เป็นเพลงเรียกว่าคือเวลาผมผมคุยกับพี่ก่อนคุยกับพี่มันจะมีภาพลางๆว่าเพลงน่าจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือเพลงหนึ่งในเพลงที่ตรงภาพที่สุดแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในทุกๆอย่าง
อือฮึ ครับ
สำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆชอบมากๆชอบไหมฮะ
ผมก็ชอบฮะผมชอบ
ครับ
มันเป็นเพลงที่ ผมเคยมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วงานที่ทำในแต่ละปีแต่ละปีผมเลือกผมจะมีเพลงที่บางทีผมรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ทำดีเหมือนกันนะ
อืม
พอใจกับมันภูมิใจกับมันนะ ผมภูมิใจกับทุกเพลงเท่ากันแต่ถ้าจะต้องเลือกสักเพลงที่เป็น showcase ของปีนี้ผมเลือกเพลงนี้
อืม
ไม่อยากรักเนี่ย
จริง
อืม
และน้องตาต้ามาด้วยนะครับขอเสียงตบมือให้ตาต้าได้ไหมครับ
โอ้มาด้วยสวัสดีครับ และ เอ็ม วี เพลงนี้ก็กำกับโดย
ก็ออมติเมเตอร์เหมือนเดิม หาทำจะทำซอมบี้ไอ้บ้า
แล้วก็คำตอบที่มีคำตอบไหมครับเวลาอ่านเจอคอมเมนต์แล้วเขาบอกว่า เออมันดูไม่เข้าใจเลยค่ะ อยากให้เป็นซีรีส์
อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมพูดจริงๆเลย เดี๋ยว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 ไม่ต้องกิน
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกิน มันจบสมบูรณ์ของมันแล้ว มันจบสมบูรณ์ของมันแล้วมันจบและดีของมันแล้ว
ครับ
ก็ไปเรื่องอื่น
โอเค
แค่นั้นแหละเราจะเราจะไปเอาอันเดิมมาทำขยายมัน มันไม่มันไม่ใช่ถูกถูกถูกขาลักษณะการทำหนังอ่ะมันไม่ใช่
อ่ะเขาพูดอะไรผมไม่เสริมต่อแล้วกันเพราะผมคิดว่า
ใช่ใช่ อ่ะสีแดงเลย